โอเคครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม Plern Zone ครับ อยู่กันในเกม Pokemon Steam นะก็สคริปต์นี้ครับ ก็มาอัปเดตส่งกิจกรรมนะ มีอัปเดต patch อยู่ช่วงประมาณดึกๆนะเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองเนาะ ก็เพิ่งจะอัพเสร็จในตอนสายๆวันนี้ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ เดี๋ยวมีอะไรบ้างติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับ ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับ ก็สำหรับใครที่ติดตามเกม Pokemon Steam ครับ รับชมคลิปเหมือนที่มาส่วนของ playlist ได้เลยนะครับ แล้วก็ติดตามข่าวสารต่างๆได้ผ่านแฟนเพจของ Pokemon Steam ครับ เมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับ เรื่องแรกนะครับที่อัปเดตมาในวันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของโปรโมชั่นนะครับ คูณ 100 นะครับ สูงสุดเนี่ยสุ่มได้ถึง 200 เลยทีเดียวนะ โอ้โห เศรษฐีมาแล้วครับ ใครที่ขาดแคลนตัว coin นะครับ ที่เอาไว้อัปเกรดซื้อของต่างๆเนี่ยจัดเลยครับ ไม่มีเซิร์ฟไหนในประเทศนี้นะฮะที่จัดได้ถึงคูณ100นะครับ ไม่มีนะ อันนี้ผมบอกก่อนเลยว่าเซิร์ฟนี้เท่านั้นนะครับที่คูณ100ถึง200เลยจัดกันได้ตรงนี้นะครับ ต่อไปครับก็จะเป็นในส่วนของอาวุธเทพนะครับโปเกมอนตัวใหม่เข้ามาแล้วนะครับ จะเป็นถ้วยรางวัลแชมเปี้ยนนะฮะจะเป็นอาวุธเฉพาะทางของพิกาชูร่างแชมเปี้ยนเนาะเราเคยรีวิวพิกาชูแชมเปี้ยนไปแล้วเนาะแต่ว่าเราไม่เคยรีวิวในส่วนของอาวุธนะครับเฉพาะเลยเดี๋ยวผมจะหลังจากนี้ไปเนี่ยผมจะไล่ทำอาวุธขั้นเทพแต่ละตัวให้ดูแล้วกันว่าเวลามันใส่ใช้งานเนี่ยมันมีผลดียังไงเนาะซึ่งนะครับ patch วันนี้เนี่ยนะครับอัปเดตมา 1 ชิ้นนะฮะก็คือศักดิ์สิทธิ์นะครับถ้วยรางวัลแชมเปี้ยนนะนี่คืออาวุธเฉพาะของพิกาชูแชมเปี้ยนนั่นเองนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนเดิมครับโปรโมชั่นคูณ100ถึง200นะอันนี้เนี่ยยกตัวอย่างแล้วกันอย่าง50 บาทก็จัดไปเลยได้ 5,000 อ่ะโอ้โหสบายๆนะครับผม ส่วนอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็นอาวุธเฉพาะของซีการ์ดกับมาเกน่านะอันนี้จะเป็นอาวุธเทพเลยนะครับเป็นสีแดงนะ ตอนนี้ในเกมเนี่ยจะมีอาวุธแดงอยู่4ชิ้นนะครับ4ชิ้นแล้วนะฮะตรงนี้ นี่ตอนนี้เข้ามาในเกม4ชิ้นแล้วนะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับสิ่งที่อัปเกรดเข้ามาเนี่ยนะครับจะพาไปดูครับจะเป็น skin trainer ครับ skin trainer เนี่ยเข้ามาใหม่นะฮะ ก็มี เยอะเลยนะครับที่เข้ามาเนี่ยนี่ครับมูซชิร่าง New Year Exclusive นะฮะตัวนี้ผมบอกเลยว่าโหโหดมากนะฮะตัวนี้เพิ่มพลังชีวิตนะฮะ 10% โจมตีกายภาพและเวทอย่างละ 10% ฮะ แล้วก็ปลดล็อก ability พิเศษครับ status บวก1ทุกอย่างแล้วก็ความเร็วในการฟื้นฟูด้วยนะฮะตรงนี้ครับนี่ครับ คิชูนะครับคริสต์มาสนะฮะเพิ่มโจมตีกายภาพ 5% ครับ โจมตีเวทอีก 5% นะครับ ชิยูด้วยนะฮะ เราสามารถที่มาดูในส่วนของ รายละเอียดอื่นๆได้นะครับตรงนี้ นี่ไล่มาเลยครับ มีโคจิโร่ฮาโลวีนด้วย เพิ่มโจมตีกายภาพ 5% โจมตีเวทอีก 5% นะครับ แล้วก็มีเพิ่มพลังโจมตีกายภาพทั้งหมดอีก 2% ป้องกันนะครับ เจาะเกราะอีก 2% นะฮะ แล้วก็มีทาเคชิ Exclusive เพิ่มโจมตีกายภาพ 5% โจมตีเวท 5% นะฮะ แล้วก็ปลดล็อกพลังป้องกันด้วยนะครับ และนี่เลยครับซาโตชิร่างพิเศษนะฮะ เพิ่ม SP 5% Damage Crit 5% แล้วก็โปเกมอนทั้งหมดอัตราป้องกันจะเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 1% นะฮะ แล้วก็ยังมีอีกหลายๆตัวครับ เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูว่าไอ้พวก skin ตรงนี้เราหาได้จากไหนเนาะ ซึ่ง skin ในภาคเนี้ยใน patch เนี้ยมันจะเป็น emblem นะครับ เป็นสัญลักษณ์เราต้องไปหาสัญลักษณ์มาเปิดนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของAdventure Pass Season 7 นะครับ Adventure Pass นะครับซีซั่นใหม่นะฮะ ก็ผมบอกก่อนเลยว่าของที่ให้เนี่ยโคตรเยอะนะครับ นี่เลย ถ้าใครเติม pass นี่ครับ จะได้กล่องสุ่มนะครับ มีกล่องสุ่มอาวุธเทพด้วยนะครับ เนี่ยไล่ดูไปเรื่อยๆนะฮะ นี่ จัดไปครับ อย่างเยอะเลยของอ่ะ ดูดิ เป็นพวกกล่องอาวุธด้วย เนี่ยมีกล่องการันตี มีใบการันตีด้วย ไล่มา ไล่ไปเรื่อยๆครับ ดู อย่างคุ้มอ่ะ ประมาณ 20,000 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ 20,000 coin เนาะ ได้ของครบเลย เลเวล 400 นะครับ ดูครับ เอาง่ายๆเลยได้เหรียญการันตีด้วย ได้ตั๋วการันตีด้วย ดูดิ ไล่ไปดิ คุ้มปะล่ะ ผมว่าคุ้มนะ ให้ดูช่องขวาสุดแล้วกันจะเป็นอาวุธสำคัญนะฮะ เป็นอุปกรณ์สำคัญเนี่ย มีอุปกรณ์ Legendary ด้วยนะครับ ครบเลย ค่อนข้างคุ้มอ่ะ ผมว่ารอบนี้ Adventure Pass คุ้มนะครับ มีกล่องสุ่มเทพด้วยนะฮะ โคตรดีนะครับ เป็นกล่องสุ่มนะ เป็นกล่องสุ่ม V2 นะฮะ รอบที่แล้วไม่มีเนาะ รอบนี้มีดิโต้ด้วยนะฮะ นี่ดู มีครบทุกอย่างนะฮะ นี่ดูดิ กล่องอีก2มันมีประมาณ3กล่องนะ ตรงนี้ก็ค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียว ประมาณ 20,000 เนาะ ตรงนี้ แล้วก็ไปที่แพ็คนะครับ จะมีแพ็คเพิ่มเติมเข้ามา นี่ครับ แพ็ค skin 5 อันนะครับ เพิ่มเข้ามา นี่ครับ มีชาลีน่า1อันนะ 7,000 ตัวนี้ครับ ดัดดี้ครับ มีไคดู แล้วก็ ซาคูริน่า ซาคูรินี่ครับ นอกเหนือจากนี้นะครับ ก็ยังมีแพ็คที่ผมบอกนะฮะ นี่เป็นแพ็ค skin ใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็เป็นอาวุธเทพครับ อาวุธเทพเนี่ยก็จะมีเพิ่มตัวนี่ครับ อาวุธของ Pikachu Champion มานะครับ อยู่ตรงแพ็คข้างล่างเนาะ เพิ่มมาเป็นอันที่ 4 ซึ่งตัวเกมก็มีอาวุธสุดยอดอยู่ 4 อันแล้วเนาะ ของเซอร์ไนท์ ของซีการ์ด ของมาเกน่า แล้วก็ของพิกาชูนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเข้าไปดูตรงซองจดหมายหน่อยนึง นี่ไงซองจดหมายก็มีแล้วครับ นี่อันนี้จะเป็นรางวัลชดเชยนะครับ ที่ปิดเซิร์ฟก็จะมีในส่วนของ เพชร 10,000 ครับแล้วก็กระป๋องเป๊ปซี่นะ500แล้วก็เป็นโต๊ะ200ครับรับไปเลย นี่ก็ได้มานะครับ แล้วก็นี่เลยครับอันนี้จะเป็นกิจกรรมแชร์นะครับนี่ได้รับอีก 5,000 นะ โอ้โห ก็คือจริงอะผมแนะนำเสมอนะครับว่า ให้กดติดตามเพจด้วยนะครับเพจของ Pokemon Steam นะเขามีกิจกรรมให้ทำเยอะมากครับแล้วก็แจก coin ฟรีทุกวันนะฮะ500 1,000 1,500 2,000 5,000แล้วแต่กิจกรรมเนาะให้เรารับไปด้วยนะครับ บางคนน้องๆก็ถามว่าเฮ้ยพี่เอา coin มาจากไหนสอนวิธีหาหน่อยคือมันมี2วิธีเกมนี้ครับก็คือ ทำกิจกรรมที่เพจครับ2ก็คือเติมแค่นี้เองตอนนี้มันมี กิจเติมด้วยนะครับ100นะครับ100เท่าอ่ะสุ่มได้สูงสุดถึง200เท่าอ่ะโอ้โหโหดจัดนะเนี่ย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเบนโตะ642ครับรับไปเลย โอ้โหได้เป็นโตะเป็นพันเลยว่ะวันนี้ โอ้โหอย่างเยอะเลยนะครับตรงนี้ ในส่วนของอาวุธเทพของพิกาชูเนี่ยนะครับไม่ต้องตกใจนะครับเดี๋ยวทางแอดมินเขาจะ add เข้ามาเพิ่มให้เป็น4อันเนาะเหมือนกับอันอื่นๆนั่นเองนะครับแล้วก็ตรง point ตรงนี้ก็อย่าลืมมา รีบใช้แล้วก็แลกของรางวัลไปนะครับตรงนี้ ในส่วนของตู้ตรงนี้นะครับก็จะเป็น แชมินกับจิราชีนะครับก็เหลืออีกเวลาอีก2วันเท่านั้นนะฮะใครที่ยังไม่มีตัวนี้นะก็ให้เอาเพชรนะครับมาสุ่มได้นะครับการันตี10ครั้งนะฮะ กด10ครั้งครั้งละ 7,000 การันตีที่รอบที่8นะ8 7 56ประมาณ 56,000 ต่อ1ตัวนั่นเองนะครับแล้วก็โอเคก่อนจะจากกันเนี่ยนะครับอย่าลืมพาร์ทตรงนี้นะครับ อันนี้ค่อนข้างรอบนี้ค่อนข้างคุ้มนะผมบอกก่อนเลย โอเคก็วิธีจริงๆก็ไม่ได้ยากครับก็แค่ กดตรงนี้ครับแล้วก็ซื้อพาร์ทได้เลยนะครับ นี่ตรงนี้ครับเนี่ยใช้ โอ้นี่ไงเขาเหมือนกดลัดเลยนะครับก็คือ แพ็กโกพาสปอร์ตมาสเตอร์ครับกด 20,000 coin นะครับ ปลดเลเวล400เลยนะฮะตรงนี้ก็ถือว่าคุ้มค่ามากโอเคครับผมก็ก่อนจะจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again.